สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับสัตว์ทั้งหลายแหล่กัน มีอะไรบ้างครับ แล้วเราอยู่ที่นี่ทะเลน้ำใสโอ้ นี่เราอยู่ที่ทะเลหัวหินนะครับ มีตัวอะไรบ้างมาดู ช้างนะครับช้างจะไปเล่นน้ำแล้ว เอาช้างจมน้ำ เอาช้างจมน้ำ Dinosaur รถดำ รถขุด เอารถขุดจมน้ำ รถดำ วัว Buffalo
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งก่อน เดี๋ยวมันติดโควิด
โควิดนะ ไปแล้วอ้าวเราต้องไปช่วยเหลือกันแล้ว มาแล้วเรือมาแล้วเรือช่วยเหลือมาแล้วบุ้ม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  อ้าววัวจะจมน้ำแล้วมาแล้วช่วยเหลือแล้ววัวจมน้ำแล้ว มาแล้วเฮ้ยวัวจะไปแล้วทำไงดีอ้าวเรือ จุดช่วยไม่ได้ครับโอ้โหจมน้ำโอ้โหดูสิ
เรือไปแล้ว
เอาช่วยมาลายช่วยมาลายแล้ว
เดี๋ยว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 เปิดกล่องก่อน
อืม ไปมาลายขึ้นฝั่งไป
ใส่ไม่ได้อะค่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้หนึ่งถูกพัดเข้าฝั่งหมดแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย